สวัสดีสมาชิกครับชวนชมกระบะเข้าไร่เข้าสวนขึ้นดอยหนึ่งคันนะครับกับ TFR Isuzu มังกรนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับเครื่อง สองพันแปด เกียร์ธรรมดานะครับใครที่สนใจถูกใจนะครับไปเช็คชมดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับอยู่ที่พุทธมณฑลสายสี่นะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดคันนี้ขับสี่ดีเซลนะครับแจ้งมาว่าโดยรวมรถใช้งานได้ปกติเอกสารครบพร้อมโอนนะครับสนใจนะครับเน้นโทรไปเช็คชมดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับตรวจสอบเอกสารให้เรียบร้อยนะครับก่อนมัดจำนะครับห้ามโอนจองหรือมัดจำก่อนนะครับต้องไปเจอรถนะครับคันนี้ผมก็เช็คเบื้องต้นมาแล้วนะครับสำหรับประวัติคนขายขายจริงมีตัวตนจริงนะครับใครถูกใจเน้นไปเช็คชมดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับโดยรวมรถสวยพร้อมใช้นะครับภายในก็งามอยู่นะครับกับสภาพและราคาที่เปิดมานะครับคันนี้เป็นขับสี่นะครับจะค่อนข้างหายากเลยนะครับ หนึ่งแสนห้าพัน บาทได้สภาพนี้ถ้าถูกใจนะครับก็โทรเจรจานี่ครับตัวนี้ก็เลือกได้นะครับจะขับแบบไหนนะครับรถสวยครับสภาพราคาน่าสนใจสีสันมีริ้วมีรอยตามการใช้งานนะครับที่เหลือถูกใจเน้นโทรไปชมไปเช็คดูรถทดลองขับนะครับจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับใครอยู่ใกล้โซนกระทุ่มแบนพุทธมณฑลสายสี่นครปฐมก็จะได้เปรียบนะครับไปดูรถได้เลยนะครับรถพร้อมใช้เอกสารครบนะครับหาเอาไปใช้งานชอบใช่ชมเช็คดูรถทดลองขับด้วยตัวเองนะครับผมขออนุญาตชี้เป้านะครับ ด้านล่างคัสซีไม่ผุนะครับก็ขออนุญาตชี้เป้านะครับมีสมาชิกถามหากันเข้ามาเยอะมากเลยครับสำหรับมังกรนะครับก็พยายามหาสวยๆแล้วก็คัดสภาพเช็คประวัติคนขายมาเบื้องต้นแล้วนะครับที่เหลือสมาชิกไปตรวจสอบ ทดลองขับดูเอกสารให้เรียบร้อยอีกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อความมั่นใจนะครับห้ามโอนจองหรือมัดจำก่อนนะครับนี่เลยครับนำมาฝากนะครับถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับจะยังหารถสวยมาฝากนะครับเผื่อใครที่สนใจและกำลังหาอยู่นะครับเพราะผมหารถดูรถทั้งวันนะครับถ้าเจอสวยๆนำมาฝากแน่นอนนะครับนี่เลยครับสภาพนี้ เป็นขับสี่นะครับราคาก็จะสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแต่ด้วยสภาพกับราคาถ้าท่านเอาไปใช้งานได้ถือว่ามีประโยชน์และก็ถือว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับเข้าไร่เข้าสวนคันนี้ขึ้นดอยได้เลยทีเดียวครับ